เดี๋ยวสิเสร็จแล้วก็ ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ป๊าดคือแซ่บอะค่ะ สุดยอด ผัดเสร็จใหม่ๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ละ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มื้อนี้มาแนวแปลกเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ พี่น้อง ข้าวสวยยังร้อนๆอยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็ผัดร้อนๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ผัดสะตอรออ้ายนะคะเด้อ <laughs> ผัดสะตอกุ้งสดนะคะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้อค่ะ ฮ้อนๆเด้อค่ะเด้อ กับข้าวเฮาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ยังห่วยๆอยู่เด้อค่ะ หาหม้อหุงข้าวบ่พ้อ ก็เลยได้เอาหม้ออันแกงเด้อค่ะเด้อ หุง ก็งามคือกันเด้อค่ะเด้อ เสน่ห์ปลายจวักนะคะ <laughs> ยังใช้ได้อยู่นะคะ ฉุกเฉิน พอหุงแล้วแล้วจั่งพ้อหม้อเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้า บาดนี้ กินข้าวกินน้ำนำกัน มื้อนี้มาแปลกเด้อค่ะ ผัดสะตอกุ้งสด ผัดใส่กะปิด้วยนะคะ เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอ้วนคักๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากลดความอ้วนเด้อค่ะ อาจจะได้ ถ้าผู้ใดก็หุ่นดีแล้วก็ปล่อยผ่านนะคะเด้อ คลิปนี้ มาทักทายกันกับ ตัวยาตัวนี้นะคะ อาหารนะคะ 1 เม็ด หลังจากตื่นนอนก็ได้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานกลางคืนก็คือว่าเริ่มกินเลย แล้วก็จั่งกินข้าวไปเด้อค่ะเด้อ คือจั่งมีกี่กินนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้กินข้าว แล้ววันนี้ก็เลยจะมากิน มาบัดจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาฝาก เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอ้วนคักๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากลดความอ้วนเด้อค่ะ อาจจะได้ ถ้าผู้ใดก็หุ่นดีแล้วก็ปล่อยผ่านนะคะเด้อ คลิปนี้ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนะคะ มื้อนี้ได้มาพ้อพี่พ้อน้อง ทักทายกันกับวันพุธเด้อจ้ะ มื้อแห่งฝนตกแซะๆเด้อค่ะ อันนี้ก็ผัดใส่หน่อไม้ด้วยจ้ะผัดใส่พริกแดงนำหน่อยหนึ่ง กุ้งที่ซื้อมาจากมาร์ทเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะพี่น้อง เนื้อกุ้งหวานๆเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ หอมกลิ่นกะปิด้วยนะคะ อยากมาเว้าอยู่เรื่องนึงเลยจ้ะพี่น้อง ก็คือว่าโควิดบ่ทันได้ซา ข่าวน้องชมพู่วันนี้นะคะเริ่มจะมีประเด็น ยากย้ำใดสิจบเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อยากให้เขาสรุปเร็วๆอยู่ดอกเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนในใจก็ต้องคิดคือกันนะคะเนาะ ว่าไผกันแน่ที่เป็นคนฆ่า อันคนติดตามนี่ คนติดตามข่าวนี่มองนี้แล้วค่ะคำเบิด เอาอะไรอยากรู้ ถ้าสัจธรรมมีจริงนะจ๊ะในโลกใบนี้ก็หวังว่าคงจะจับคนร้ายได้เด้อค่ะเด้อ เอาเป็นกำลังใจให้ข่าวคดี ชมพู่นะคะเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะมื้อนี้มาค่ะกินข้าวนำกัน สตอนี้ที่ได้มานี่ก็คือเป็นสตอ ไปซื้อที่ร้านไทยนะคะ คือเขาอัดแข็งให้นะคะ มันก็จะสดๆอยู่ได้แต่พี่น้อง ก็เฮาก็มาแช่ตู้เย็นเอาอีกทีเฮาอยากกินยามใดก็เอาออกมากินได้เด้อค่ะ พอดีอยู่นะจ๊ะเนาะอยากกินหยังก็ได้กินเด้อค่ะ กินได้อร่อยด้วย สวยยังมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมนะคะ ใต้คลิปนี้ สนใจแนะนำให้ได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง นี่เลยนะจ๊ะเด้อ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝาก Subscribe นำนะคะเด้อแล้วก็ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังก็ปล่อยผ่านไปนะจ๊ะเนาะ ก็แค่เขามาแวะชมนี่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้เกียรติเขามารับชมคลิปของวิกกี้อิสานพาแซบจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า